ล็อกกี้บ้านพี่อาร์มหนองโพครับผม ทรงโคตรได้อะทุกคน หลายคนที่เห็นนะบอกเลยว่าคันนี้สวยทรงดีมาก สวัสดีครับ อยู่กับช่อง @BT นะครับ คลิปนี้มามืดกันหน่อยครับ จะพามาดูเจ้าล็อกกี้คันนี้ครับ ล็อกกี้บ้านพี่อาร์มหนองโพครับผมรถพี่อาร์มหนองโพ เห็นโทนสีประมาณเนี้ยมีเจ้าเดียว รถพี่อาร์มหนองโพ ทีมงานแม่สะอิ่งราชบุรีครับผม คันนี้เขา ใช้งานวิ่งเบตเตอร์เลตนะครับ วิ่งงานทั่วไป โอ้โห แล้วยิ่งเป็นล็อกกี้ทุกคน คันนี้ครับ เพิ่ง renovate ใหม่จากอู่ช่างยุทธหนองโพ โอ้โห เป็นไง อันนี้มืดหน่อยนะ กลางวันนี่คือสวยเสด็จเลย โคตรสวยอะ กระบะต่อใหม่ครับ จากอู่ช่างยุทธหนองโพ ยาวประมาณ6เมตร30นะครับ เป็นข้อกระเทยครับ แผงข้างมีเนียม ส่วนตัวรั้วนี่ก็เป็นรั้ว แป๊บน้ำเลดประมาณนั้นนะครับ รอบคันประมาณเนี้ย ต้องบอกว่าส่วนตัวผมนะ เป็นอีกคนที่ ชอบแล้วก็คลั่งไคล้ในรุ่นนี้มากๆเลย จริงๆ ผมชอบตัวนี้มากครับล็อกกี้เนี่ยโคตรชอบเลย มาเจอคันนี้แบบโอ้โหถูกใจจัดเลยอะ เนี่ยครับ ล็อกกี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แบบ โคตรอมตะเลยสำหรับผมนะ กาลเวลามันไม่ทำให้รถรุ่นนี้เนี่ยสวยน้อยลงเลย มันยังสวยงามเหมือนเดิม มันยังคงมีเสน่ห์คงมีเอกลักษณ์เหมือนเดิม มั่นใจว่าหลายคนนะครับ น่าจะ หัดรถเป็นกระเพาะรุ่นนี้แหละ ผมเช่นกัน รักมากรุ่นนี้ครับ เห็นแล้วแบบ มันชอบอะนะครับ เนี่ยครับ มาดูกันนะครับ งานบิวงาน renovate ใหม่นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 6BG 1 ครับ 6BG เครื่องส้ม 185 แรงม้าครับ เป็น Rocky FRR นี่ครับ ดูสีหัว สีหัวคันนี้ก็เป็นสีขาวมุกนะครับ เป็นสีขาวมุกฟ้าสวยจริงนะครับ clean หน่อย แต่ว่าสวยจัด renovate ปะผุใหม่นะครับ ทำไว้ซะแบบน่าใช้มาก แล้วไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้า LED ด้วย เนี่ยครับ กันชนเนี่ย กันชนก็จะเป็นของเด็กก้าญี่ปุ่น แล้วก็ช่างยุทธเอามาแปลงใส่ครับ โห ปรากฏว่าเขาทรงดีมาก ดูทรง ไฟกรอบป้ายทะเบียน กรอบป้ายทะเบียนเป็นกรอบป้ายทะเบียนเลดนะครับ เนี่ยกันชนก็แลบลายนะครับ สไตล์บ้านพี่อาร์ม โทนสีก็ประมาณนี้แหละ เนี่ย แล้วก็กระจังหน้าเดิมๆเลยครับ เนี่ยซี่หน้าตรงเนี้ยสีดำเดิมๆเลย มีเสน่ห์มาก แล้วก็ซี่หน้าอันนี้ก็เป็น part ชุบโครเมียมนะครับ ไฟหน้านี่ก็เป็นไฟหน้าโคอิโตะของเดิมมันเลย ของเดิมล็อกกี้ทรงเดิมๆมันเลย เนี่ย แล้วก็ไฟเลี้ยวตรงแก้มเนี่ย แก้มเกิม ข้างหน้าก็ทำสีพื้นครับ สีขาว ขากระจกครับผม เป็นขาจกเลด เนี่ย เงาๆเลยครับ สวยมาก มีเสน่ห์มากนี่แล้วก็หมวกลู่ลม นี่ครับแลบปลายทำสีไว้สวยมากแล้วก็ข้างหน้าก็แม่สะอิ่งครับ เนี่ยแค่ซุ้มเสียงก็กินขาดแล้วอ่ะนี่แหละเสน่ห์ของ 6BG คือเสียงเดินเบาครับ สุดว่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่สุดจริง เป็นความรู้สึกที่แบบชอบมากอะ feeling ประมาณเนี้ยนี่แหละล็อกกี้ของแท้ ตรงรุ่นว่ะบอกแค่นี้ เนี่ยแล้วก็นี่คือซีกซ้ายนะครับ ประตูโชน่องนี่ล็อกกี้นะครับประตูโชน่องนี่โคตรหล่อเลยเนี่ย มันสุดยอดจริง ประตูโชน่องของผมว่าออกแบบมาได้สวยจริงๆนะ เนี่ยล็อกกี้นะครับผมล็อกกี้นะ แค่ได้ประตูโชน่องเนี่ยโอ้โห แค่นี้ก็ดูทรงดีทรงสวยขึ้นมากแล้ว เนี่ย เบ้าบันไดครับผมช่างยุทธก็เพิ่มบันไดมาอีกขั้นหนึ่งครับ นี่อันนี้ก็เบ้าบันไดเลด อันนี้ก็มีเพลทปิดโชน่องด้วย งานจาก ทักพาตันบุรี เนี่ย มีบันไดเลดด้วย แข็งแรงเลยเนี่ย โอ้โห กระบะยาว6เมตร30เป็นข้อกระเทยนะครับ แผงข้างมีเนียมรั้วแอปเลด ถังน้ำมันเลดครับถังน้ำมันญี่ปุ่น หลังเครื่องมือเลดครับ ท่อไอเสียช่างติ๊กโพธารามออกซ้ายขวาเลย นี่ครับ บันท้ายก็สไตล์ช่างยุทธครับไฟท้ายตัว C ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด โอ้โหทับทิมแน่นๆเลยว่ะ ทับทิมส้มครับ3ชั้นเลยบานพับ2ชั้น เนี่ย นี่แล้วก็ตรงนี้ เนี่ยตรงแผงข้างเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นงานเพ้นลายนะครับ สวยจัดอะ สีฉ่ำๆเลยครับ สีเขียวแล้วก็สีชมพูบานเย็น ดูเรียบๆสบายตากำลังดี เนี่ยครับ บันไดฝั่งขวามือครับผม ชายซุ้มล้อครับนี่ฮะ ชายซุ้มล้อล้อหน้านะครับ เป็นเลสนะครับแล้วก็ยิงหมุด อันนี้ก็เป็นบังโคลนหน้านะครับเป็นบังโคลนหน้าข้างหลัง อันนี้ก็กองอากาศ ล้อหน้าก็เป็นล้อมิเนียมครับ แล้วก็ครอบดุมปลาแมนครับ ปลาแมนญี่ปุ่นนะเนี่ย โอ้โห ดูทรงเข้ากันจัด เนี่ย เบ้าบันไดกันชนนะครับ สวยสวยจริง อาร์มหนองโพ หม้อลมช่างเล็กบางแพครับ ถังลมช่างเล็ก นี่หลังเครื่องมือครับ หลังเครื่องมือตัวนี้นะครับก็มาจับกับ ตัวถ้อยเสียเนี่ยนี่ สุดยอดว่ะ เนี่ยล้อหลังล้อชุดโครเมียมแล้วก็ครอบดุมปาแมน โอ้โหมันสวยจริง ทรงโคตรได้อะทุกคน นี่ครับ หลายคนที่เห็นนะบอกเลยว่าคันนี้ สวยทรงดีมากสภาพดีมาก โอ้โห คุณปู่ลงยุค เนี่ยครับเมื่อรถรุ่นเก่านะครับรถปีลึกนะครับเมื่อเราเอามาแบบบิ้วใหม่ renovate ใหม่เนี่ยแค่นี้ก็ ดูหล่อขึ้นมากแล้วอะ โอ้โห เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แบบมีเสน่ห์มาก เนี่ยฮะดูทรงรถเขา ยอมรับคนออกแบบอะออกแบบมาได้แบบไม่ตกยุคจริงๆ แล้วก็ตรงด้านข้างเนี่ยนี่ครับช่างยุทธจับของยัดมาได้แบบ ดูเต็มดูกำลังดีเลย ไม่โล่งจนเกินไปครับฝั่งซ้าย แน่นๆเลยครับถังน้ำมันนะครับแบตเตอรี่อยู่นี่ แบตเตอรี่นะครับถังน้ำมันแล้วก็ลังเครื่องมือแล้วก็ท่อเนี่ยโอ้โหท่อคู่ออกซ้ายขวาเนี่ยก็ทำให้รถเนี่ยมันดูเต็ม ดูแบบ balance ทั้งซ้ายขวาเลยประมาณนั้น เนี่ยมันทำให้แบบรถมันดูสมบูรณ์ทั้งสองฝั่งเลยตัวท่อเนี่ย เนี่ยครับผม ทรงโคตรดีอ่ะ เนี่ยขอเก็บไว้เป็น story หน่อยครับ ในช่องผม สุดจริงว่ะคันนี้ นี่ฮะ สำหรับคนรักล็อกกี้ครับผม ก็บอกว่าคันนี้นี่คือเขาสุดยอดจริง
左へ曲がります。ご注意ください。